สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม คั้นอ้อยนะครับคั้นอ้อยสองสายพันธุ์ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลเดียวกันนั่นคือสุพรรณบุรี นะครับ สุพรรณบุรี ก็คือสุพรรณบุรี1กับสุพรรณบุรี50นะครับ โอ้แต่ว่าถ่ายลำบากมันสะท้อนแสง นะครับสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดู ว่าเพื่อนๆจะชอบสีแบบไหนนะครับ สองสายพันธุ์นี้ก็คือสุพรรณ50กับสุพรรณ1นะครับ สุพรรณบุรี50ครับด้านซ้ายมือ จะออกโทนเหลือง เหลืองมากกว่า ส่วนสุพรรณบุรี1นะครับก็จะออกโทนเขียวมากกว่า นี่เพื่อนๆจะชอบ โทนแบบไหน โทนแบบไหนนะครับระหว่างสองสีนี้ แต่ว่า ในกล้องมันไม่ค่อยชัดเลยนะครับมันสะท้อนแสงนะครับช่วงบ่าย ผมหาหลายมุมแล้วจะถ่ายให้ดูชัดๆ <laughs> หามุมไม่เจอ หามุมไม่เจอ อันนี้อายุเท่ากันนะครับเพื่อนๆอายุเท่ากัน อายุ9เดือน อายุ9เดือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยพอเรามาคั้นเปรียบเทียบกันดู ก็สีมันจะคนละโทนกัน นะครับ ก็แตกต่างกัน สุพรรณบุรี50ก็ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นโทนเหลืองมากกว่า สุพรรณบุรี1ก็โทนเขียวก็จะมากกว่า แต่ก็ถือว่าสีสวยสดใส ทั้งสองสายพันธุ์นั่นแหละครับอยู่ที่ว่า ความชอบ ของลูกค้านะครับความชอบของลูกค้าว่า จะชอบสีแบบไหนแล้วก็เป็น อยู่ที่ความชอบของคนขายด้วยแหละครับคนขายว่าจะชอบโทนสีแบบไหนนะครับ แต่ผมว่าถ้าดีนะ ถ้าสมมติว่ามีทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย คั้นเสร็จแล้วเนี่ยผสมกันเนี่ยสุดยอดเลย ผมลองผสม บ่อยแล้วนะครับผมจะผสมแล้วก็ ขาย สองสายพันธุ์รวมกันผสมกันแบบนี้ครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็คือ สีมันพอเราผสมสีมันจะได้เลยนะครับอันนี้ก็เขียวกว่าอันนี้เหลืองกว่าพอผสมกันสองสายพันธุ์เนี่ยสีมันจะออกมาสวยมากๆนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันอร่อยอยู่ทั้งสองสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ก็พอผสมกันก็จะได้ครบรสชาติหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีความหวานความหอมมันจะผสมกลมกลืน โทนจะออกมาแบบดีมากๆนะครับดีมากๆเลยดีมากๆถือว่ารสชาติออกมานี่ถือว่าสุดยอดเลยถ้าสองสายพันธุ์นี้ผสมกันนะครับ ผสมขายครึ่งต่อครึ่งเนี่ยโอ้สุดยอด อายุเท่ากันนะครับ อายุเท่ากัน9 เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ก็ บางทีตัดคนละครั้งกันเนี่ยเราอาจจะมองสียาก ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนแต่ว่าเนี่ยพอตัดมาพร้อมกันแล้วก็ ลองมาแยก คั้นกันนะครับมาแยกคั้นกันคนละครั้งแล้วก็เปรียบเทียบสีกันดูก็มันก็จะเห็นสีแตกต่างกันเลยนะครับสีแตกต่างกัน แต่ว่าเหมือนอย่าง สุพรรณบุรี50อายุน้อยกว่านี้นะครับน้อยกว่านี้เนี่ย ก็จะออกโทนเขียว เขียวมากกว่านี้นะครับแต่พอเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย โทนเขียวเขาก็จะด้อยลงไปแล้วก็โทนเหลืองก็ จะมาแทนหน่อยนะครับจะมาแทน แต่ว่า สุพรรณบุรี1เท่าที่ผม คั้นมาตั้งแต่อายุหลายๆเดือนนะครับตั้งแต่7 เดือน10 เดือน1 ปีเนี่ย ก็ลองพิสูจน์มาแล้วก็ มันจะติดโทนเขียวอยู่ นะครับติดโทนเขียวอยู่มากกว่าโทนเหลืองนะครับแต่ถ้าสุพรรณบุรี50อายุยิ่งแก่มากไปเป็นปีอะไรแบบนี้ก็จะเหลือแต่เหลือง โทนเขียวก็จะหายไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือ2สายพันธุ์เนี่ยก็ดีทั้ง2สายพันธุ์นะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบปลูกสายพันธุ์แบบไหนจะขายสายพันธุ์แบบไหนถือว่า ดีทั้ง2สายพันธุ์นะครับดีทั้ง2สายพันธุ์อร่อยทั้ง2สายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าปริมาณ น้ำหนักเท่ากันนะครับสมมติว่าน้ำหนักเท่ากันเนี่ย น้ำของสุพรรณบุรี1เนี่ย มันจะมากกว่าของสุพรรณบุรี50นะครับมันจะมากกว่า เพราะว่า ปล้องมันยาวกว่ามันเก็บน้ำได้เยอะกว่านะครับ ก็ปริมาณน้ำเลยมากกว่าแต่เทียบกันกิโลต่อกิโลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือก แต่ข้อเสียของสุพรรณ1นะครับมันจะล้มง่ายมากกว่าสุพรรณ50มันจะล้มง่ายกว่า นะครับ ก็แต่ละสายพันธุ์นะครับมันก็มีข้อเด่นข้อด้อย ของแต่ละสายพันธุ์นะครับมีข้อดีข้อด้อย นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก แบบไหนชอบแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ก็ เนี่ยครับเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับอาจจะดูกันไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันสะท้อนแสง นะครับสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ตัวจริงเนี่ยมันจะสวยมากนะครับสีสวย แต่ผมก็หามุมถ่ายไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนมันสะท้อนทั้งนั้นเลย เอาละครับ เล็กๆน้อยๆเปรียบเทียบกัน2สายพันธุ์นะครับซ้ายมือสุพรรณ50ขวามือสุพรรณ1พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ